เมื่อเช้านะครับแล้วก็เสียตรงนี้ผักนึ่ง ก็ตอนนี้ก็ เตรียมไก่โน่ นี่เจียมไว้ไว้นะครับ พูดเอาดีกันว่าอะไร
ใกล้เต็มถังแล้ว เดี๋ยวจะหาตังค์
เขาเก็บใบไม้รากไม้ เปลือกไม้ เพื่อ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ผมจะเอาไปไว้บูชาใต้ฐานพระนะครับ ตรงนี้เขาทำฐานนะครับ ไม่ทราบอาจารย์ตรงนี้เขาเรียกฐานอะไรนะครับ
ฐาน ฐานทวด
ฐานทวด
กับฐานเทพ ฐานตายายฐานทวดฐานเทพตายาย
ฐานทวด
เทพารักษ์ทั้งหลาย
ครับ
ครับ
เวลาใครถามจะได้บอกเขาถูกฐานทวด
ฐานทวดคือศาลที่เจ้าที่เสาเสาเสาเดียว
ครับ ครับ
กับศาลเทพศาลตายายสี่เสา
ครับ
กับผมปาน เรื่องเยอะจังนะ เรื่อง